การบริจาคทานมีสามระดับ ทานระดับต้นที่ทุกคนสามารถทำได้ง่ายที่สุด คือการสละทรัพย์สมบัติ เรียกว่าทานบารมี ทานระดับกลางที่ทำได้ยากกว่าคนทั่วๆไป คือการสละอวัยวะเลือดเนื้อ เรียกว่าอุปบารมี และทานระดับสูงที่น้อยคนนักมักจะทำได้ คือการสละชีวิต เรียกว่าปรมัตถบารมี อธิบายจากพุทธสุภาษิตดังนี้ พึงสละทรัพย์เพื่อรักษาอวัยวะ พึงสละอวัยวะเพื่อรักษาชีวิต และเมื่อคำนึงถึงธรรมะ พึงสละได้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์ อวัยวะ และแม้แต่ชีวิต ขอเชิญทุกท่านร่วมบริจาคโลหิต ในวันพุธที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา ณ ศาลาพงศิริอนุสรณ์ วัดพระธาตุหมื่นหิน ตำบลกุดปะขาว อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ การบริจาคโลหิต เป็นทานระดับกลาง ที่หาโอกาสทำได้ยาก สาธุ สาธุ สาธุครับ